หากจะพูดถึงตัวร้ายประจำเรื่อง jujutsukaisen แล้วเราก็หลายคนก็คงจะนึกถึงเจ๊สาคูกันอย่างแน่นอน แต่ตัวร้ายที่ดูน่าสนใจและมีความร้ายและความน่ากลัวอยู่ไม่ได้มีเพียงแค่เจ๊สาคูคนเดียวนะ อย่าลืมตี้นี้ไปสิกับตี้คำสาประดับพิเศษ ที่ระดับความอันตรายนั้นให้สิบแต่ระดับความติ๊งตองนี้ให้ล้านไปเลย และถึงแม้ความติ๊งตองของตี้นี้จะกลบความน่ากลัวของพวกเขาไปหมดแล้ว แต่อย่าลืมไปว่ายังไงซะพวกเขาก็แข็งแกร่งอยู่ในระดับต้นๆของเรื่องเลย แถมที่มาและความเป็นไปเนี่ยก็ดูน่าสนใจอีกด้วย และในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เองเนี่ยภาคชิบูย่าก็จะเริ่มฉายแล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมเลยจะขอพาทุกคนไปรู้จักกับพวกเขาเหล่านี้มากขึ้น เพราะในภาคชิบูย่านี่นั้น พวกเขาจะมีบทที่เด่นมากๆ แต่สำหรับใครที่กลัวโดน spoil เนี่ยก็หายห่วงได้นะครับ เพราะคลิปนี้ไม่มี spoil นะ และสำหรับใครที่อ่านมังงะมาแล้วเนี่ยก็อย่า spoil นะเว้ย วิญญาณคำสาประดับพิเศษ ซึ่งพวกเขาเกิดมาจากความกลัวและความคิดด้านลบเกี่ยวกับภัยธรรมชาติทำให้ก่อเกิดเป็นคำสาปสี่ตนขึ้นมา ซึ่งแต่ละตัวก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับที่ว่าหากเทียบกับนิ้วสุคุนะแล้วก็พวกเขาก็คงจะอยู่ราวๆ หกถึงเจ็ด นิ้วขึ้นไปเลยนะ ซึ่งมันก็ทำให้ตีนี้เนี่ยจัดอยู่ในคำสาประดับพิเศษ และความปรารถนาของพวกเขานั้นก็คือการเข่นฆ่ามนุษย์ให้หมดไปจากโลกนี้ และคืนโลกให้กับเหล่าคำสาปเพราะพวกเขามีความคิดที่ว่าคำสาปนี่แหละคือมนุษย์ที่แท้จริงไม่มีเปลือกนอก และพวกเขาก็ค่าจะอยู่เป็นครอบครัวเป็นห่วงกันมากเลยทีเดียว ซึ่งแตกต่างจากคำสาปทั่วๆไปที่เห็นหน้ากันเนี่ยก็คือจะฆ่ากันอยู่แล้วนั่นทำให้แก๊งคำสาปตีนี้นั้นค่อนข้างจะดูน่าสนใจมากเลยทีเดียว ซึ่งเรามาทำความรู้จักกับพี่ใหญ่คนโตคนแรกกันเลยดีกว่านะครับ กับคนที่น่าจะอาวุโสที่สุดมั้งนะ ผมเดาเอานะกับโจโกะวิญญาณคำสาปหัวภูเขาไฟ และตัวของโจโกะนั้นเขานั้นมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก กับการเป็นวิญญาณคำสาปของตัวเอง และเขานั้นค่อนข้างจะเกลียดชังมนุษย์เป็นอย่างมาก และหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะคาดเดาได้นะว่าโจโกะนั้นเป็นวิญญาณคำสาประดับพิเศษที่เกิดมาจากความกลัวภูเขาไฟระเบิดมันเลยทำให้รูปลักษณ์ของโจโกะนั้นมีหัวเป็นภูเขาไฟ ซึ่งตัวของโจโกะนั้นสวมชุดสีดำกางเกงสีดำและคลุมด้วยผ้าลายจุดและผ้าพันคอสีขาว ซึ่งความโหดของโจโกะนั้นอยู่ในระดับ แปดถึงเก้า นิ้วสุคุนะเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำสาปที่โหดมากๆ แต่หลายคนอาจจะมองว่าโจโกะนั้นกากเพราะตัวของโจโกะนั้นโดนโกโจตบอย่างง่ายได้เลยล่ะ แต่อย่าลืมไปนะครับว่าคนที่โจโกะไปตบเนี่ยมันคือบั๊กของเรื่องสู้ได้สูสีได้สิแปลก ซึ่งไอ้ความโหดของโจโกะที่มันอยู่ระดับ แปดถึงเก้า นิ้วสุคุนะเนี่ยมันขนาดไหนกันนะ มันก็ขนาดที่ว่าไอ้คำสาปที่เมกุมิเหงื่อตกและหนีแทบไม่ทันยูจิที่ร้องไห้ไม่อยากตายนั่นคือคำสาประดับพิเศษที่ระดับความแข็งแกร่งนั้นเทียบเท่าได้กับหนึ่งนิ้วสุคุนะเท่านั้นนะครับแต่นี่ แปดถึงเก้า นิ้วสุคุนะเลยนะแน่นอนว่าโจโกะนั้นเก่งสุดๆแล้วก็โหดมากๆด้วยและนอกจากนี้ตัวของโจโกะนั้นก็ยังมีวิชาอาคมที่หลากหลายมากเลยทีเดียวทั้งการสร้างภูเขาไฟขนาดย่อมๆที่สามารถปะทุเป็นระเบิดที่รุนแรงออกมากๆได้ เรียกแมลงหินเหล็กไฟมาโจมตีได้
加勢を避けたのか。
สร้างลูกไฟหรืออุกกาบาตได้ และกางอาณาเขตได้
領域展開。
外観鉄地戦。
แล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยนะ เอาเป็นว่าไปดูในภาคชิบุย่าดีกว่านะครับผม ผมไม่ขอพูดเยอะกว่านี้แล้วกันนะครับ มากันที่พี่ใหญ่คนต่อมากับพี่คนนี้ที่พี่เขาเนี่ยใหญ่จริง เพราะนอกจากมีร่างกายที่ใหญ่โตแล้วเขานั้นก็อยู่มานับพันๆปีแล้ว โดยฮานามินั้นเป็นวิญญาณคำสาประดับพิเศษที่เกิดมาจากความกลัวพื้นดินหรือป่าไม้ นั่นเลยทำให้ลักษณะของฮานามินั้นมีความเป็นภูตผืนป่าอะไรเทือกนั้นอยู่ โดยหัวของฮานามินั้นจะมีความคล้ายกับหมวกกันน็อกและมีกิ่งไม้งอกมาจากบริเวณตา โดยตัวของฮานามินั้นจะปิดไหล่ไว้ข้างหนึ่งด้วยผ้าสีขาวและสวมกางเกงสีดำซึ่งภายใต้ผ้าสีขาวนั่นก็คือแขนสีดำที่สามารถดูดพลังธรรมชาติและเปลี่ยนให้เป็นพลังคำสาปได้ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งไพ่ตายของฮานามิเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะพลังของมันเนี่ยรุนแรงมากๆ โดยตัวของฮานามินั้นก็ได้แสดงความโหดให้เราได้เห็นกันแล้วในภาคงานโรงเรียน ซึ่งถึงแม้ฮานามิอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าโจโกะแต่ตัวของเธอนั้นก็แข็งแกร่งอยู่ในระดับที่ว่านักเรียนชั้นปีสองและปีสามเนี่ยก็โดนฮานามิเนี่ยซ้อมจนน่วมเลย และตัวของฮานามินั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆ ในขณะที่ว่ามากิหรือโทโดเนี่ยฟาดด้วยกระบองสองท่อนอย่างยูอุนซึ่งเป็นอาวุธคำสาประดับพิเศษที่ความสามารถของมันก็คือจะสะท้อนพลังของผู้ใช้ออกมา พูดง่ายๆก็คือหากผู้ใช้มีพลังระดับร้อยเนี่ยตัวของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็จะทำให้พลังของผู้ใช้เนี่ยเบิ้ลขึ้นไปอีกเป็นสองเท่าอะไรประมาณนั้นนะครับ และถึงแม้จะโดนโทโดและมากิฟาดไปอย่างรุนแรงเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถสร้างบาดแผลให้กับฮานามิได้เลยมากสุดก็ได้แค่แผลถลอกเท่านั้นแหละซึ่งนอกจากร่างกายที่แข็งแรงและอึดทนแล้วฮานามินั้นก็ยังใช้อาคมได้คล่องแคล่วอีกด้วยด้วยอาคมของเธอก็คือต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยสปอร์จากพืชอะไรสักอย่างหนึ่งที่สร้างภาพลวงตาได้ สร้างรากไม้ได้ และปล่อยลูกบอลไม้เป็นหนามได้ ต้นอ่อนต้องสาปที่เป็นการปล่อยเมล็ดคำสาปที่สามารถกัดกินไสยเวทของคนที่ถูกเกาะได้หากเป้าหมายใช้พลังไสยเวทมากเท่าไหร่เนี่ยรากเนี่ยก็จะถูกฝังลึกเข้าไปอีกถือว่าเป็นหนึ่งท่าที่โกงมากๆและตัวของฮานามินั้นก็ยังสามารถกางอาณาเขตได้อีกด้วยซึ่งเราก็เกือบจะได้เห็นเธอโชว์การกางอาณาเขตแล้วหากโกโจไม่โผล่มาก่อนเนี่ยและเราก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วว่าเธอจะได้แสดงความโหดอะไรให้เราได้เห็นอีกหรือเปล่าในภาคนี้มากันที่คนที่สามคนที่เราแทบจะไม่รู้อะไรเลยแม้แต่ชื่อของเขาเพราะเขาโผล่มาแค่แวบเดียวกับเดกอนโดยตัวของเดกอนนั้นเป็นวิญญาณคำสาปที่เกิดมาจากความกลัวทางทะเลมันเลยทำให้ลักษณะของเดกอนนั้นมีลักษณะเป็นปลาหมึกที่ห่อหุ้มไปด้วยผ้าซึ่งร่างที่เราเห็นในอนิเมะนั้นมันเป็นเพียงแค่ร่างแรกเท่านั้นซึ่งร่างเต็มของเดกอนนั้นมันจะมีความคล้ายกับคทูลูเทพบรรพกาลในนิยายของเลิฟคราฟที่จะเป็นลักษณะเหมือนคนที่มีหัวเป็นปลาหมึกและมีปีกมังกรซึ่งชื่อของเดกอนเองเนี่ยก็มาจากนิยายของเลิฟคราฟด้วยเช่นเดียวกันโดยตัวของเดกอนนั้นเกิดมาจากทะเลพลังของเขาและมีความเกี่ยวกับน้ำและสัตว์ทะเลโดยตัวของเดกอนนั้นสามารถเรียกอิชิกามิที่เป็นสัตว์น้ำมาโจมตีได้สามารถสร้างคลื่นน้ำได้และสามารถกางอาณาเขตได้โดยอาณาเขตของเดกอนนั้นจะเป็นพื้นที่ที่สงบสุขและดูผ่อนคลายสุดๆซึ่งมันก็เคยโผล่มาให้เห็นในภาคแรกแล้วซึ่งถึงแม้พื้นที่ในอาณาเขตมันจะดูผ่อนคลายเอาสุดๆเหมือนกับเกาะทางใต้เอาไว้พักร้อนแต่มันกลับอันตรายกว่าที่เราคิดไว้มากเพราะเดกอนนั้นจะสามารถเรียกอิชิกามิสัตว์น้ำจำนวนมหาศาลมาโจมตีได้อย่างไม่ขาดตอนเรียกได้ว่าความแข็งแกร่งของเดกอนนั้นไม่แพ้ฮานามิและก็โจโกะเลยและเราก็ต้องมารอลุ้นแล้วว่าในภาคชิบูย่านี้เดกอนจะมาโชว์ลวดลายอะไรในซีซั่นนี้ไหมเพราะในซีซั่นแรกเนี่ยแทบจะไม่มีบทเลยมากันที่คนสุดท้ายกับน้องคนสุดท้องมาฮิโตะหรือ เอ เค เอ เด็กเฮียเด็กเปรตและโปเกมอนเทรนเนอร์นั่นเองโดยมาฮิโตะนั้นเป็นวิญญาณคำสาปที่อายุน้อยที่สุดเพราะตัวของมาฮิโตะนั้นเพิ่งเกิดมาได้ไม่นานเองโดยตัวของมาฮิโตะนั้นจะค่อนข้างพิเศษกว่าคนอื่นๆตรงที่ตัวของเขานั้นเกิดมาจากความเกลียดชังของมนุษย์มันเลยทำให้ลักษณะของมาฮิโตะนั้นแทบจะเหมือนมนุษย์เลยแต่ตัวของมาฮิโตะนั้นจะไม่ถูกจัดเป็นวิญญาณคำสาปเต็มตัว แต่เป็นวิญญาณที่ถูกสาปแทนและถูกจัดให้อยู่ในระดับพิเศษโดยระดับความโหดของมาฮิโตะนั้นจะอยู่ในระดับสามนิ้วสุคุนะและถึงแม้ตัวของมาฮิโตะจะเกิดมาได้ไม่นานแต่เขานั้นกลับสามารถพูดได้แถมยังฉลาดและก็เหลี่ยมอีกด้วยมันแสดงให้เห็นว่ามาฮิโตะนั้นเป็นอัจฉริยะและถึงแม้ตัวของเขาจะมีความโหดแค่ระดับสามนิ้วสุคุนะเองแต่ด้วยอาคมที่มาฮิโตะมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนร่างกายได้ตามใจชอบมันเลยทำให้การโจมตีทางกายภาพนั้นไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับเขาได้เลยแถมหากใครก็ตามที่โดนมาฮิโตะจับตัวเนี่ยเขาสามารถที่จะจับวิญญาณของคนนั้นและสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างของคนคนนั้นได้ตามใจชอบจะฆ่าให้ตายหรือจะเปลี่ยนเป็นโปเกมอนก็ได้เรียกได้ว่าโกงสุดๆและที่เป็นโกงไปกว่านั้นก็คือหากใช้คู่กับอาณาเขตที่หากใครก็ตามที่หลงเข้าไปในอาณาเขตนี้เนี่ยเตรียมตัวเป็นโปเกมอนได้เลยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่พลังอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมากแต่น่ารำคาญแล้วก็สู้ได้ยากสุดๆซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันนะว่าในภาคชิบุย่านี้พี่แกจะเปลี่ยนคนให้กลายเป็นโปเกมอนอีกสักกี่คนกันหรือจะโชว์ลวดลายความเป็นเด็กเปรตมากกว่านี้ไหมเพราะในภาคแรกเนี่ยก็ทำว่าเจ็บแสบมากเลยนะโดยนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของสี่วิญญาณคำสาประดับพิเศษที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับซึ่งก็เป็นเพียงข้อมูลคร่าวๆเท่านั้นนะเพราะผมไม่อยากจะเจาะลึกให้มากความนะจะได้เหลือเนื้อหาให้ทุกคนไปเสพในอนิเมะกันต่อนั่นเองนะครับซึ่งหากใครอยากให้ผมทำแบบเจาะรายละเอียดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับเอาเป็นว่าสำหรับในคลิปนี้ผมก็คงจะไม่มีอะไรจะพูดแล้วเอาเป็นว่าเรามารอดู jujutsukaisen ในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้แล้วกันนะครับว่ามันจะออกมาดีไหมซึ่งสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks มาเป็นค่ามาม่าให้ผมได้นะครับช่วงนี้ค่อนข้างจะอดอยากพอตัวเลยเอาเป็นว่าแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม bye ล็อกเอาท์
今でも歯が住んでる。今でも歯は住んでる。どんな祈りも語れても近づけるのに届かなかった。まるで静かな恋のような頬は伝った夏のようないられなかった。嫌な言葉がずっとのでに使ってる。また会えるよねって。